นมแม่ดีที่หนึ่ง ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะอยากทราบว่าขณะที่เราให้นมลูกค่ะเราสามารถกินถั่วงอกหรือว่าเป็นถั่วธัญพืชอย่างนี้ได้ไหมคะค่ะคำถามที่สองก็คือเราสามารถดื่มน้ำเย็นได้ไหมคะสมมุติเราดื่มไปอย่างเงี้ยสามารถทำให้มดลูกไม่เข้าที่ได้ กินยาขับน้ำคาวปลาได้ไหมคะ ค่ะแล้วก็เราสามารถกินอาหารอะไรที่ทำให้เพิ่มน้ำนมได้ไหมคะ
ครับมาเริ่มกันที่ปัญหาในการกินอาหารหลังคลอดนะครับ ปัญหาแรกที่คุณแม่เนี่ยถามถึงก็คือปัญหาห้ามกินถั่วงอกหรืออาหารประเภทถั่ว เพราะว่าอาจจะมีผลต่อลูกได้ อันนี้ต้องตอบว่าไม่จริงนะครับ การกินอาหารประเภทถั่วไม่ได้ทำให้ลูกท้องอืด แต่การที่ลูกท้องอืดเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการจับเลอของลูก หรือว่าการให้น้ำนมที่มากเกินไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลูกอาจจะมีปัญหาเรื่องลำไส้ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกส่วนหนึ่งที่ต้องตรวจกันต่อไป แต่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับถั่วแน่นอน ต่อมานะครับ ปัญหาที่2 ปัญหาการกินน้ำเย็นหลังคลอดกลัวว่าจะทำให้มดลูกเนี่ยไม่เข้าที่ได้ อันนี้ไม่จริงนะครับ การกินน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นเนี่ยไม่มีผลต่อการเข้าที่ของมดลูกนะครับ การเข้าที่ของมดลูกเนี่ยถ้าเราให้นมเด็กบ่อยๆ การกระตุ้นด้วยการดูดนมเนี่ยจะทำให้มดลูกบีบรัดและเข้าที่ได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมาการกินยาสมุนไพรเนี่ยจะช่วยขับน้ำคาวปลาได้ไหม อันนี้ต้องตอบว่าไม่จำเป็นเลยนะครับ การกินยาสมุนไพรเนี่ยไม่จำเป็นในการขับน้ำคาวปลานะครับ ปกติทางธรรมชาติแล้วร่างกายมนุษย์จะขับน้ำคาวปลาออกมาเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราไปกินสมุนไพรเพิ่มเนี่ย นอกจากจะไม่ช่วยแล้วเนี่ยยังเป็นข้อไม่ดีต่อลูกนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าในสมุนไพรเนี่ยมีอะไรเป็นตัวประกอบบ้าง ส่งผ่านน้ำนมไหม ส่งผลต่อลูกหรือเปล่า นะครับ ต่อมาคุณแม่ถามว่ากินอะไรเพื่อให้ได้น้ำนมที่มากขึ้น อันนี้เนี่ยต้องตอบว่าก็ควรจะทานอาหารให้ครบ5หมู่ ทานได้หมดไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือถั่วงอก แต่ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สมุนไพร ยาต่างๆ น้ำเย็นเนี่ยทานได้ ส่วนที่จะทำให้น้ำนมมากขึ้น คือการกระตุ้นด้วยการให้เขาเข้าเต้าดูด ทีนี้ก็จะมีปัญหาว่าการเข้าเต้าดูดเนี่ย แล้วสลับกับการให้ดูดจุกนมเนี่ย ที่เป็นจุกนมพลาสติก ที่ไม่ใช่หัวนมแม่ อาจจะทำให้ลูกสับสน ระหว่างเต้านมกับจุกนมที่เป็นของกินพลาสติกนะครับ ก็ถ้าเกิดอาการสับสนเนี่ยเขาอาจจะหงุดหงิด เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้กินจากเต้า 6 ครั้งสลับกับดื่มจากขวด 2 ครั้ง อะไรอย่างนี้สลับกันแล้วค่อยๆลดการดื่มจากขวดลง ให้เป็นดื่มจากเต้าให้ได้มากที่สุด จะลดการสับสนได้นะครับ และภาวะหงุดหงิดของลูกก็จะหายไป ต่อมาถ้าหากลูกมีอาการแหวะนมหรือหายใจคลืดคลาด ร้องเสียงคล้ายแพะ หรือมีน้ำหนักตัวมากขึ้น ทานนมเยอะไป ให้แนะนำเป็นทานประมาณ 2 ออนซ์นะครับ 8 ฟีตต่อวันนะครับ เรื่องการทำนมเนี่ยจากเต้าก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ